สวัสดีครับ พบกับผมต้นนะครับ ISUZU ป้ายแดง เดี๋ยววันนี้วันเสาร์ที่ 10 ของมิถุนายนเช้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันว่าเราปล่อย MU-X ถึง 3 คันด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่ามีคันไหนรุ่นไหนแล้วก็สีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีกับวันเสาร์นะครับ วันนี้มีปล่อย MU-X ถึง 3 คันเลยนะครับ เช้านี้ก็เดี๋ยวต้นจะพาไปชมกันนะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นตัว MU-X นะครับ 1.9 ตัวท็อปเลยนะครับผมสีดำสีดำนะครับ ตัว 1.9 Ultimate นะครับ สีดำสวยๆเลยครับคันนี้ ก็ลูกค้ากำลังดูรายละเอียดรถอยู่นะครับผมทางทีมงานเซลล์ก็กำลังอธิบายการใช้งานของตัวรถลูกค้าอยู่นะครับ เลย ครับ แล้วก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นสีเทานะครับผมตัว 1.9 ตัวรองท็อปนะครับคันนี้ ไปดูกันครับ นี่ก็คือบรรยากาศของเช้านี้ที่จะปล่อย 3 คันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Elegant นะครับ สีเทาครับ ครับ ส่วนอีกคันหนึ่งก็จะเป็นตัวสีเทาเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นตัวท็อปนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันครับ เข้าแล้ว นี่เลย ตัวรองท็อปสีเทาตัว Elegant นะครับ ตัว Elegant แล้วคันนี้ก็เป็นตัวท็อปนะครับ รุ่นท็อป ตัว Ultimate สีเทาเหมือนกันนะครับ นี่เลยพามาชมกัน บรรยากาศเช้านี้ปล่อยกันถึง 3 คันนะครับผม เลยสวยๆ จอดเรียงกันยาวๆ นี่เลย ลูกค้าก็เตรียมดูรายละเอียดของรถนะครับ จอดเรียงกันยาวๆเลยครับผม3คันกับ MU-X เช้านี้ เช้าวันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์ที่ 10 มิถุนา มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับสีดำ เงาวับเลยนะครับ สีดำ นี่เลย จอดเรียงกันยาวๆไปเลยครับ3คัน โอเค ก็ให้ดูบรรยากาศกันประมาณนี้นะครับ
ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนหรือใครที่กำลังดูรถ MU-X อยู่ แล้วก็กำลังสนใจที่จะอยากได้รถครอบครัวเนี่ย ก็ทักกันมาได้เลยนะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามต้นได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 082-924-8030 รับรองว่าแคมเปญโปรโมชั่นดีแน่นอนครับ สวัสดีครับ